ประเด็นน่าจับตา เจาะลึกเบื้องหลังข่าวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ท่ามกลางกระแสข่าวรายวันเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์หนึ่งในนักเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกฟุตบอล อาจเป็นเรื่องง่ายที่จะมองข้ามรายละเอียดสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพาดหัวข่าว แต่เมื่อพิจารณาข้อมูลเชิงลึก จะพบว่าสถานการณ์ของเขากับลิเวอร์พูลนั้นซับซ้อนกว่าที่คิด ประเด็นเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่ที่ซับซ้อน ทั้งแรงกดดันจากภายนอก สถานการณ์ภายในทีม และความท้าทายเฉพาะหน้าที่กำลังจะมาถึง บทความนี้จะเจาะ สี่ ประเด็นสำคัญ ที่อาจทำให้คุณต้องประหลาดใจ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบโดยตรงต่ออนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ หนึ่ง ไม่ใช่แค่ข่าวลือ ซาอุ รออย่างใจจดใจจ่อ และมีเป้าหมายชัดเจน หลายคนอาจมองว่าความสนใจจากซาอุดีอาระเบียเป็นเพียงกระแสข่าวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ข้อมูลล่าสุดยืนยันว่า นี่คือเรื่องจริงจังและต่อเนื่อง อเล็กซ์ คุก หัวหน้าสายข่าวของ Talksport ระบุชัดเจนว่า บรรดาทีมในซาอุดีอาระเบียยังคงให้ความสนใจโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ และสนใจแบบจริงจังด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เพียงการสอบถาม แต่เป็นการเฝ้ารอโอกาสอย่างมุ่งมั่น ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน โดยทีมที่เป็นเต็งหลักในการล่าลายเซ็นครั้งนี้คืออัลฮิลาน ขณะเดียวกันก็ยังมีทีมม้ามืดที่ประมาทไม่ได้อย่างอัลกอดิซิยาที่ให้ความสนใจในตัวซาลาห์เช่นกัน นี่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวแบบไร้ทิศทาง แต่คือการวางแผนที่พร้อมจะลงมือทันทีที่โอกาสมาถึง หรืออาจกล่าวได้ว่า พวกเขาอยู่ในสถานะรอเซ็นสัญญาอย่างใจจดใจจ่อ สอง ไทม์ไลน์สำคัญคือซัมเมอร์หน้า กลยุทธ์ที่ผูกกับสัญญาที่เหลือเพียงปีเดียว จุดเปลี่ยนสำคัญของดีลนี้ถูกวางไว้ในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ถูกคำนวณมาอย่างดี เหตุผลสำคัญคือสถานะสัญญาของซาลาห์ซึ่งจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ในช่วงซัมเมอร์หน้านั้น จะเป็นช่วงเวลาที่สัญญาของเขาจะเหลือเพียงปีเดียวอย่างแท้จริง การที่สัญญาเหลือเพียงปีเดียว จะสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อลิเวอร์พูลในการพิจารณาข้อเสนอที่เข้ามา เพราะมีความเสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบไม่มีค่าตัวในอนาคต นี่คือกลยุทธ์ที่ใช้เวลาเป็นอาวุธ เปลี่ยนสถานะของลิเวอร์พูลจากผู้คุมเกมให้กลายเป็นฝ่ายที่ต้องตัดสินใจภายใต้แรงกดดันทางการเงินอย่างมหาศาล สาม. สถานการณ์ในทีมไม่แฮปปี้ แต่ยังคงเป็นมืออาชีพและคนสำคัญ ท่ามกลางข่าวการย้ายทีมสถานการณ์ภายในแอนฟิลด์ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีม ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าซาลาห์ไม่แฮปปี้กับการถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมนัดล่าสุด ซึ่งเป็นข้อมูลที่เผยให้เห็นถึงความคาดหวังและความทะเยอทะยานของนักเตะระดับโลก อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าประทับใจคือปฏิกิริยาของเขา แม้จะไม่พอใจ แต่ซาลาห์ยังคงแสดงความเป็นมืออาชีพขั้นสูง เขาทำงานหนักในทุกๆวัน และคอยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่ก็ตาม อาร์เน่สล็อตได้เน้นย้ำว่าซาลาห์ยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญของทีมในระยะยาว และการส่งโดมินิกโซโบสไลลงเล่นในตำแหน่งปีกขวานั้น เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบชั่วคราวเท่านั้น สี่. ปัญหาเฉพาะหน้าที่แท้จริง ไม่ใช่การย้ายทีม แต่คือ Africa Cup of Nations ในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่อนาคตระยะยาวและข่าวการย้ายทีม ปัญหาที่ลิเวอร์พูลต้องเผชิญอย่างเร่งด่วนและหลีกเลี่ยงไม่ได้ กลับเป็นการขาดหายไปของซาลาห์ในระยะสั้น เนื่องจากการแข่งขัน Africa Cup of Nations ข้อมูลยืนยันแล้วว่าซาลาห์จะไม่อยู่ช่วยทีมตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปตลอดเดือนมกราคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โปรแกรมการแข่งขันชุกชุมอย่างยิ่ง แม้จะเป็นข่าวร้ายในภาพรวม แต่ลิเวอร์พูลยังได้รับข่าวดีเล็กน้อยที่สามารถยื้อให้ซาลาห์อยู่ช่วยทีม ในเกมสำคัญกับไบรตันได้ก่อนจะต้องปล่อยตัวเขาไป หลังวันที่ สิบห้า ธันวาคม การขาดหายไปของเขาจะส่งผลกระทบโดยตรง ต่อเกมสำคัญหลายนัดที่เขาอาจพลาดไปได้แก่ เกมลีกทุกนัดหลังเกมกับไบรตันในเดือนธันวาคม เกมสำคัญกับสเปอร์สและอาจรวมถึงเกมกับลีดส์ในช่วงต้นปีใหม่ หากทีมชาติอียิปต์ผ่านเข้ารอบลึก เขาอาจพลาดเกมกับฟูแล่ม อาร์เซนอล และเบอร์นลีย์รวมถึงเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับมาร์เซย์และเกม เอฟ เอ คัพอีก หนึ่งถึงสอง นัด